Welcome to the Cyber Rats Experiment. You have been selected because you are a rat. Your task is simple: collect cheese and stay alive. Your efforts will be rewarded. Enjoy your stay at the Cyber Rats facility.
ถ้าคนอื่นเรียกมันว่าการทดลอง แต่คุณจะเรียกมันว่าฝันร้ายครับ เพราะว่านี่คือ Cyber Rat คุณคือหนูทดลองในศูนย์วิจัยที่ถูกควบคุมโดย เอ ไอ สุดโหด เครื่องมือทดลองและกับดัก อยู่ในเขาวงกตที่มันเปลี่ยนรูปแบบตลอดเวลา เป้าหมายก็คือหาชีสให้ครบภารกิจแล้วหนีออกจากเขาวงกตหรือว่าต้องหยุด เอ ไอ ให้ได้ครับ ไป เอาล่ะครับ เรามีหนูอยู่ประมาณ สาม ตัวนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ Truffle Grossi และ Kong ครับ เดี๋ยวเราเลือกสักตัวหนึ่งก่อนนะ กด X กด Start ครับ
The rat has entered the maze.
เราจะทำการส่ง Ruffle นะครับ ไปนะครับ เดี๋ยวผมขอปรับมุมมองนิดนึง มันสามารถให้มุมมองที่ขยายเข้าออกได้มากกว่านี้หรือเปล่า ผมรู้แต่ว่าอันตรายว่าไงเพื่อน ต้องสังเกตหนูตัวอื่นครับว่าเขาไปรอดหรือเปล่านะ เอา ล่ะ
Live D N A obtained.
เราได้ ดี เอ็น เอ มาเรียบร้อยครับ เสร็จแล้วเราจะไปต่อยังไงเราสามารถสปินได้ใช่ไหม อ๋อ ได้ครับ อืม เราไม่รู้หรอกว่ามันไปยังไง มีหนูมารวมตัวกัน อ๋อ ไปด้านนี้ครับ ผมขอดูก่อนนะ มันจะอันตรายหรือเปล่า อืม หนูแต่ละตัวเขาก็พยายามไปเก็บชีส ให้ได้มากที่สุด ห้องข้างหน้าครับ อาจจะอันตรายหรือเปล่า ผมได้เจ็ดแล้วครับ ถ้าคิดที่จะไปต่อ อันตรายไหม
Exit zone is now open. Upgrade Adam secured.
เฮ้ย อัปเกรดระบบ Security ครับ อันนี้เราทำอะไรมากไม่ได้ แต่ต้องขอดูก่อน เว้ย โอ้ อ๋อ กลับมาตรงนี้ อ๋อ โอเค เข้าใจละ อย่างน้อยต้องวิ่งกลับมาที่มือครับ ให้เพื่อมือจับนะ ให้เรากลับมา อันนี้เราประสบความสำเร็จนะครับ ในส่วนของตัวทัฟเฟิลนะครับ ด่านแรกเนี่ยรอดตายมาได้นะ แต่ว่ายังไม่ได้มีกับดักอะไรมากมาย เอาล่ะ unlock ครับ หนู หนูประเภทใหม่ครับ ทรัฟเฟิลนี้ขนดีเลยทีเดียวคล่อง เราสามารถอัปเกรดได้ใช่ปะ นี่เมื่อกี้เพิ่งผ่านเฟสหนึ่งไป ตัวนี้รู้สึก ยังไงไม่รู้ขนแบบเปิงๆ ขนไม่ค่อยดี ลองส่งฟลอสซี่ไปไหม อ๋อ สามารถอัพอัพได้นี่ว่าถ้าอัพถ้าอัพเป็นตัวเป็นตัวไปเนี่ยมันจะดีใช่ไหม มีชุบชีวิตนะ revive นะครับ ใช้สาม มี stamina การมองเห็นในความมืด ในเรื่องของตัวอะไรเนี่ย การได้ยิน ข้างหลังกำแพง การดมกลิ่นครับ แล้วก็มองเห็นกับดักนะ ที่ดีกว่าในระยะไกล ผมว่าน่าจะเริ่มไม่ธรรมดา ผมขอเอาตัวนี้กัน reflex นะครับ เรียบร้อยนะ ถัดมาตัวนี้ อันนี้ remove dead rat นะครับ หนูเอาหมูหนูที่ตายนะครับ แล้วก็ get new เป็นหนูตัวใหม่ อืม งั้นผมถอยก่อนนะไปเอาตัวเดียว ลุยไปก่อน
Rat has been released.
ไปทรัฟเฟิล
Life D N A secured.
รีบไปเก็บนะกันนะครับ เฮ้ย เรามองเห็นกับดัก ตัวนี้เป็นกับดักแน่ โอ้ จริงด้วย และอัพความสามารถในการมองเห็นกับดัก แปลว่าเราทำถูกทางแล้ว มาลองดูที่เราจะไปด้านไหน มันจะมืดมาก ฝั่งนี้ไม่มีอะไรให้ไปละ ถัดมาต้องมาทางด้านฝั่ง โอ้ กับดักครับ โอ้โห
Rat has been killed.
อู้ ฟูตรงนี้มีกับดัก
Upgrade atom obtained.
อืม
Upgrade atom obtained.
โอ้ เพื่อนตัวอื่นนี้ตายไปกี่ตัวแล้วเนี่ย สองสามตัว เข้าไหม กาพอเปล่า ทัฟเฟิล ต้องใจเย็นครับ เรา
Exit zone is now open.
เอาล่ะ เปิดไฟหมดแปลว่าเคลียร์ เราผ่านการทดสอบ แปลว่าเรากลับนะ กลับได้ คิดว่าเขาคงปิดกับดักให้เรียบร้อยนะ จะได้ร้องเพลง ฉันไปดู ฉันไปดูฉลาดฉลาดนะ ประมาณนั้นเลยนะ
Rat, the exit is open.
อ๋อ the exit open นะ ก็คือประตูเปิดให้เรียบร้อย สามารถกลับได้ กลับแล้วครับ
Nice. Prepare the next maze.
กลับแล้วต้องร้องด้วยนะ กรี๊ดเลย มีหนูตัวใหม่ปลดล็อกครับ เอาล่ะ เรายังคงจะใช้ Truffle ตัวเดิมนะครับ ผมจะทำการอัปเกรด อ่า ตัวนี้นะครับ วิ่งนะครับ ระยะเวลานานนะ ตัว stamina มัน มันก็จะรีนะครับ มันเพิ่มนะครับ ได้ไวขึ้น ผมอะต้องมองเห็นกับดักนะ หนึ่ง และอาจจะต้อง มองหาในเรื่องของตัว การมองเห็นในความมืดใช่ไหม กลิ่นครับ เพื่อมองหาชีสนะ เอาล่ะ ผมจะกลับละ แล้วก็ไปต่อ
The rat has been released.
The rat นะ The rat has been released ถูกปล่อยเรียบร้อยครับ นี่ไงเห็นกับดัก เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
Cyborg Hunter activated.
โอ้ โอ้ย
Rat has been killed.
อู้ อันนี้กับดัก
Life D N A obtained.
อู้นี่กับดัก อุ้ย ต้องมาด้านนี้อย่างเดียว
Rat has been killed.
โอ้
Rat has been killed.
โอ้ย โอ้โห ไม่กล้าไปเลย ให้มันไปก่อนนะครับ ผมจะวิ่ง โอ้สวับ
Rat has been killed.
อุ้ย เนี่ยตายแน่เลย โดน โดน โอ้ย เฮ้ย เฮ้
Upgrade item secured.
ยเฮ้ย โอ้โห อ้า
Rat has been killed.
เฮ้ยเรามองเห็นทะลุกำแพงครับ
Rat has been killed.
ฮะ มันเดินอยู่เฉพาะห้องนี้ว่ะ โอ้โห โอ้ย ฮะ โอ้โดนอะไรเลยเนี่ย เฮ้ย โอ้ย อุ้ย ใครโดน
Rat has been killed.
ใครโดน ห้องสีเขียวคือห้องที่ปลอดภัยใช่ปะ
Upgrade Atom secured.
ไม่ปลอดภัย มันหิวกระหายมากเลย โอ้โห ไอ้เดินมาข้างหลังนี่เองจะเดินมาได้ไหม ตกใจ กับดักครับ โชคดีนะที่เห็น เจ็ดละเจ็ดละใจเย็น แปดแปดละ โอ้โห อืมฮึม แล้วต้องกลับแล้วครับ เหลือชีสอยู่แค่สองเอง ครับเรียบร้อยโอ้จ้วงแรก
Has been killed.
โอ้โห
Has been killed.
ไอ้ห้อยไอ้มันมีไอ้ตัวที่มันห้อยอยู่ข้างบนนะครับ ต้องมองข้างบนด้วย เพราะผมสังเกตเห็นว่ามันเป็นหนวด กับดักกับดักกับดักครับ เฮ้ย เรียบร้อย
Exit zone is now open.
เฮ้ย เอาโอ้ไหนว่าจะ ปิดระบบได้ยังไง
Get the next one, Rat.
เอาล่ะครับ หนูเราตายแล้วหนึ่งตัว ผมจะชุบตัวเก่าได้ไหม รู้สึกว่า ตัวเก่านี้มันกำลังโอเคแล้ว ผม revive นะครับ เพราะว่าความสามารถกำลังดีแล้วผม revive revive นะครับ แล้วก็ผมจะทำการ เอ่อ มองเห็นในความมืดเพิ่มเติม แล้วก็เซนในการที่จะ ดู ดูอิตาซิไซบอร์กนะครับ ที่มันอยู่หลังกำแพง นะ หรือว่าดูกับดักก็ได้ที่มันระยะไกลมากขึ้น เอาได้ยินแล้วกันอ่ะ ป่ะ มาเจ เนเรตเขาวงกตใหม่ครับ
Lab Rat has been released.
จะยากจะง่ายมากขึ้น อ่ามีหนวด ไม่หลงกล อุ้ย
The rat cyborg has been activated.
เฮ้ยผมละหลอนแทน
Upgrade item obtained.
ไปด้านไหนดีละดีอ่ะ อุ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้ เฮ้ยโอ้โห
Okay, who's next?
โหดมาก ยิ่งมีหนูอยู่แค่เท่านี้เท่านี้ตัวอยู่สงสัยต้องส่งฟรอซี่ไปเฟสหนึ่ง ผ่านยากมาก ต้องมองเห็นกับดัก ไป ถ้ามันเจนมามันไม่เจนมันเจนไม่ซ้ำแบบเดิมแน่
Rat has been released.
นี่คือการมองเห็นกับดักในระดับหนึ่ง การมองเห็นในความมืดไม่ค่อยดี
Cyborg Hunter activated.
โอ้
Next, rat.
ฮะโอ้ ตายหมดเลย กล้อง กล้อง ฝากความหวังเอาไว้ครับ ตาย
The rat has entered the maze.
ความสามารถนี้ต้องทัฟเฟิลเท่านั้น มองไม่เห็นกับดักเลยเนี่ย โอ้โห
The rat cyborg has been activated.
จะไปต่อยังไงเลยดีอ่ะ ว้า อุ้ย โอ้ รอดมาไงเนี่ย ตามองไม่เห็นกับดักเลย โอ้
Rat has been killed.
เอ็กไปสิ กรี๊ดเลย เฮ้ย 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 ไอ้หนูนักล่ามาแล้ว
Upgrade item obtained.
โอ้ยตาย ตาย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 เฮ้ย
Rat has been killed.
โอ้โห โอ้โห
Who's next?
ตายหมดเลย ไม่เหลือ ไม่เหลือเลยครับ ทำอะไรไม่ได้ โอ้ สุดจริงๆ เอาล่ะ สนุกมากครับผมนะสำหรับเกมนี้เลย โอ้โหจ้ะ อ่าฮะ สำหรับเกมนี้ครับ Cyber Rats นะครับ